โอ๊ยปวดท้องปวดท้อง
เอ้า
โอ๊ยโอ๊ยปวดท้อง
บรีเป็นอะไรอะลูก Mommy and Daddy Showtime
Mommy and Daddy Showtime
Brianna.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Brianna Secret Club นะคะ ในช่วง Mommy and Daddy Showtime
Mommy and Daddy Showtime
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็จะมาทำคลิป Life Hack ดี ไอ วาย ใช่ไหมคะ Daddy
ใช่ครับ
เป็น Life Hack อะไรคะ
อ่ะอันนี้เป็น rice sock
<laughs> Rice sock นะคะ นั่นก็คือถุงเท้าร้อนนั่นเองค่ะนี่
ใช่
ทุกคนคงจะงงกันนะคะว่า มันคืออะไร แล้วเราจะใช้ทำอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่พึ่งจะอธิบายกันนิดนึงนะคะ ก็คือในช่วงที่แม่พึ่งนะคะ มาถึงอเมริกาใหม่ๆนะคะ แม่พึ่งก็มีประจำเดือนใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยปวดท้องเออแม่พึ่งก็ถาม daddy ว่า daddy มีถุงน้ำร้อนไหม เอารูปให้ดูเขาก็บอกว่าไม่มีอ้าวแล้วแม่พึ่งจะทำยังไงอะปวดท้องอ่าแล้ว daddy นะคะก็ไปถาม grandmom grandmom ก็เลยเอาถุงเท้าร้อนนี้มาให้ค่ะ
ใช่
แล้วมัน work ดีมากมันใช้ดีมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ถุงเท้าร้อนนะคะ เราจะใช้แทนถุงน้ำร้อนค่ะ ข้อดีของการใช้ถุงเท้าร้อนนะคะ ก็คือมันจะไม่เลอะเทอะไม่เปียก อย่างถุงถุงน้ำร้อนนะคะ เวลาเราใช้เนี่ย เราต้องแบบเอาไปใส่น้ำแล้วก็คือต้องเป็นน้ำร้อนด้วย บางครั้งมันก็รั่วแล้วหกใส่ตัวนะคะ
ใช่
ร้อนเต็มไปหมดเลยนะคะ นอกจากที่เราจะใช้สำหรับคนที่เป็นปวดท้องประจำเดือนแล้วนะคะ
อ่าเจ็บหลัง
ปวดหลัง
ใช่ปวดหลังครับครับโอ้โอ้ปวดหลังอืมโอ้โอ้เจ็บอ่าอุ่นอืม
อ่า อย่างแบบเป็นประจำเดือนผู้หญิงเรานะคะ ก็ปวดหลังก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อย่างตอนที่บรีนะคะ ปวดท้องประจำเดือนนะคะ แม่พึ่งก็เอาถุงเท้าร้อนนี้นะคะ ไปให้บีใช้เหมือนกันอ่างั้นเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการในการทำกันเลยดีไหม daddy อ่าอุปกรณ์ง่ายๆมากเลย
ใช่
ก็มีถุงเท้า
ถุงเท้า
ภาษาอังกฤษว่า
sock
<laughs> นี่ค่ะถุงเท้าแต่ว่าเรานะคะไม่ได้ใช้ถุงเท้าเก่านะ เราซื้อของใหม่ new new อ่าแล้วก็มี
ใช่ใช่ ขาว
เขาเรียกข้าว
ข้าว
อ่าเสียงต้องสูงนิดนึง ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ข้าว rice
อ่าแม่พึ่งแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ซื้อข้าวแบบที่ถูกที่สุดเลยมาใช้นะคะอ่าเทเทใส่นี้เลย
ใช่ โอเค
วิธีทำง่ายมาก แล้วก็หาซื้อได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย เทข้าวใส่ค่ะ <coughs> อ่า เทข้าวใส่ แล้วเราก็นำถุงเท้านะคะ ถุงเท้าใหม่ๆเลยนะ Daddy ใช่ไหม
ใช่
เราก็เอาข้าวใส่ใน อ่า ถุงเท้า อ๋อ Daddy เราลืมไปอย่างหนึ่ง เราต้องมีกระดาษ เพราะว่าเวลาเรากรอกมันจะได้ มันจะได้แบบว่าไม่หก
โอเคโอเค
อ่า เดี๋ยว Daddy ไปเอา ไปเอากระดาษมาให้ก่อน อ่า พอเราได้กระดาษมานะคะ เราก็จะทำเป็นกรวยค่ะ แบบนี้
Okay.
อ่า เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะกรอกนะคะ กรอกเข้าไปในถุงเท้าของเราเลยนะคะ โอเค เทเข้าไปเลย นี่ ให้เต็มนะคะ ให้เต็มถุงเท้าเลยนะคะ นี่ ใส่จนเต็มถุงเลยนะคะ อ่า อ่า พอเรานะคะ นำข้าวสารของเรานะคะ กรอกเข้าไปในถุงเท้าใหม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ผูกใช่ไหม
ใช่
อ่า ผูกแบบนี้ ให้แน่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวมันจะรั่วออกมา
โอเค cooking
แค่นี้ค่ะ เราก็ได้ถุงเท้าแล้ว เย้
ง่ายมากเลย
แต่มันยังไม่ร้อน
โอ้ใช่
อ่า แล้วเราจะเรียกว่าถุงเท้าร้อนไม่ได้ เดี๋ยวแม่พึ่งจะทำให้ดูนะคะว่าวิธีทำถุงเท้าร้อนเนี่ยทำยังไง อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า วิธีก็ง่ายมากเลยค่ะ แล้วแค่นำถุงเท้าข้าวสารของเรานะคะ ใส่เข้าไปในไมโครเวฟค่ะ แบบนี้ ไม่ต้องต้มน้ำ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แค่ใส่เข้าไปนะคะในไมโครเวฟนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็รอให้ถุงเท้าของเรานะคะ ร้อนค่ะ แล้วเราก็นำถุงเท้าของเรานะคะ มาใช้ได้เลยค่ะอ้อ แต่ระวังนะคะ อย่าทิ้งไว้ในไมโครเวฟนานจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นข้าวสารของเรามันจะไหม้ค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ถุงข้าวสารของเราก็ร้อนแล้วค่ะ เราก็นำมาใช้งานแทนถุงน้ำร้อนได้เลยค่ะ อ่า Daddy ลองใช้ดูค่ะ
โอ้ร้อนมาก
อ่า อันนี้นะคะ ดีสำหรับหน้าหนาวด้วยใช่ไหม Daddy
ใช
เวลาหนาวนะ
่
เรานอนกอดอุ่นมากเลย
อืม <laughs>
ยิ่งช่วงนี้นะคะ หิมะตกนะ โห ทั้งสกายเลอร์แล้วก็บรีนะคะ ชอบนอนกอด อ่า ถุงเท้าข้าวสารมากเลยค่ะ อืม
โอ๊ยปวดท้องปวดท้อง
เอ้า
โอ๊ย
บรีเป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบรีก่อน
โอเค
ปวดท้อง โอ๊ยปวดท้อง
บรีเป็นอะไรอะลูก
อืมปวดท้องประจำเดือนค่ะแม่
โอ้ พอดีเลย แม่ทำถุงเท้าร้อนมาให้ค่ะ นี่ วางแบบนี้เลย สบายไหม
สบายค่ะ
อ่าเห็นไหมคะทุกคน เราก็ทำง่ายๆเลยนะคะ ถุงเท้าร้อนนะคะ แถมไม่เสี่ยงต่อการที่โดนน้ำร้อนลวกด้วยใช่ไหมทำก็ง่ายใช้งานก็ง่ายนะคะอ่าอย่าลืมไปลองทำกันนะคะ
ใช่
ถุงเท้าร้อนมีประโยชน์ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่พึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝากกดติดตามช่อง Brianna Secret Club ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย